นะครับวันนี้เราจะมาตามติดชีวิต ไอ้ว้าวุ่น และไอ้วุ่นวายเนี่ยอันนั้นแม่เขา สองเด็กน้อย แพะแคะสุดน่ารักและสุดหล่ออันนี้ชื่อไอ้วุ่นวายเนี่ย แพะแคะลายกวางดาวนี่ ไอ้วุ่นวายนี่หนุ่มหล่อ เป็นแพะแคะนะครับ นี่ ตามติดชีวิตมาเลย มันน่ารักมาก อันนี้แม่เขาชื่อสโนวี่ นี่ โคตรน่ารักเลย และลายสวยมาก กลับมานี่แล้ว นี่ มันชื่อไอ้เปียก มันชื่อวุ่นวาย มันชนสู้ใครไม่ได้เลย ส่วนนี่เป็นแม่ของเขา แม่เขาชื่อสโนไวท์ ไอ้เปียกเนี่ย ให้มันไปสู้กับใครก็สู้ใครไม่ได้เลย เพราะว่าแต่ละตัวมีแต่ตัว big mountain นี่นะครับ เจ้าเด็กชายวุ่นวายนี่พ่อของเขาเนี่ยเรามาสักเป็น รอยสักพ่อเขา นี่ตัวนี้ลูกเขาเจ้าวุ่นวายจอมพลังนี่ ดื้อเหมือนพ่อเขาเลย แต่น่ารักนี่ ดึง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 นี่ ตัวผู้นะครับตัวนี้ น่ารักสุดๆดึงดึง ใช่มันดุไม่เบาไอ้นี่มันดุไม่เบาดูมัน ดูมันแฮ่แฮ่แฮ่ไงไงสู้เหรอสู้เหรอนี่ไงมงก็ให้มงก็ให้วุ่นวายมันชื่อไอ้วุ่นวายนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำน้อง น้องกำลังฝึกวิชาอยู่นะ นี่นี่นี่ เจ้าแพ้แคะแพ้เปียกของเราเนี่ย ดุดันไม่เกรงใจใคร แพะไนจีเรีย ดาเฟอร์ นี่